คุณภัทรภร วรรณภิญโญนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีธันเดอร์จำกัดนะครับเรียนเชิญครับพี่โจ เชิญครับ เพลงใหม่ขึ้นมานิดนึงละ
ตามวัยค่ะ
<laughs> ก็ถามอย่างที่หลายคนก็สงสัยนะฮะ คอนเสิร์ตจัดโดยทีวีธันเดอร์เนี่ยนี่ครั้งแรกป่ะฮะ
ถ้าคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเนี่ยครั้งแรกค่ะ
อันนี้คือเต็มรูปแบบใช่ไหมฮะ
ครั้งแรกใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเคยจัดแล้วแต่ว่าครึ่งรูปแบบ ลืมหรือยัง
<laughs> จัดแล้วอย่างที่เคยจัดอย่างโอโนโชว์คอนเสิร์ตก็จัดไป2
อ๋อนั่น
ครั้งค่ะ
หนักไปทางพูดก็เยอะ
อันนั้นก็ใช่หนักไปทั้งพูดด้วยเพลงด้วย
ใช่ติดมาจากเฉลียง
ค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็นไม่ใช่เป็นนักร้องมืออาชีพไม่ใช่
ใช่
นักดนตรีมืออาชีพก็จะ
ช่วยกัน
ใช่ก็จะเน้นเป็นสองหนุ่ม เขาก็มาสร้างความรื่นรมให้กับผู้ชม
ครับ
ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงมีคอนเสิร์ตนี้มาฮะซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบและมีศิลปินเยอะแล้วก็หลากหลายวัยหลากหลายลีลาแล้วก็เล่น ท่ามกลางวงออเคสตราวงใหญ่เนี่ย คิดยังไงพี่ถึงทำ
จริงจริงๆเนี่ยอดีตเป็น ถ้าเห็นท่านประธานนะคะอาจจะรู้
พี่สมพงษ์ นะฮะพี่สมพงษ์อยู่นี่นะฮะนี่ครับ
จริงๆพี่สมพงษ์นี่ก็
พี่ลุกขึ้นให้แขกผู้มีเกียรติได้เห็นหน้าค่าตาหน่อยฮะ นี่
คืออดีตเนี่ยทำบริษัทคีตามาก่อน
ใช่ครับ
นะคะก็จะเป็นบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเพลงแล้วก็ทำเกี่ยวกับ งาน entertain เนี่ยมาตลอดเวลา
ทำรายการวิทยุอะไรเนี่ยโอ้โหมีอัลบั้มมีศิลปินมากมาย
ใช่ ใช่ค่ะ ทีนี้ ก็มาถึงวันนี้จริงๆทีวีทันเดอร์เนี่ยทำรายการโทรทัศน์นะคะแล้วก็ทำรายการวาไรตี้เกมโชว์ทำละคร
ครับ 20 ปีแล้วนะพี่ คีตาใช่ไหมโอ้โหมัน
ก็ คีตา
20 ปีแล้วนะ
20 ปีได้
ประมาณนั้นแล้วนะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนที่ทำคีตาตอนนั้นนะคะก็สร้างศิลปินมากมายเหมือนกันนะคะไว้ในวงการ
ครับ คุณนีโน่เนี่ยจำได้เลย
คุณออฟพงษ์พัฒน์โคโค่แจ๊ส
คุณอ้อม
คุณอ้อม แล้วก็ตอนนี้ก็ มาทำเกี่ยวกับทีวีก็ยังเป็นแวดวงของ entertainment
ครับ
นะคะแล้วก็ เราก็คิดว่าเสียงเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่สร้างความสุขให้กับคน นะคะเหมือนกันเหมือนรายการทีวีเราก็สร้างความสุขให้กับคนอยู่ทางบ้านดูก็ดูรายการเราแล้วก็หัวเราะไปยิ้มไปก็มีความสุขค่ะ เราก็คิดว่าวันนี้เนี่ยในโอกาสอันดีแล้วก็เหมาะแล้วก็คุยกันเองนะคะทางพี่แต่งเองเขาก็เป็น ผู้จัดการที่ดูแลฝ่ายผลิตอยู่ก็ยังไม่ได้ทิ้งวงการ แล้วก็เห็นแกแบบชอบเป่า
พี่แต่งเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในทีวีทันเดอร์
ค่ะแกดูแลโปรดิวเซอร์อีกทีค่ะ
แล้วไงนะเห็นแกชอบเป่า
แกชอบเป่าแซกเนี่ยค่ะว่างๆเดี๋ยวแกก็ถือแซกอวดน้องๆเป่าไปทั่วออฟฟิศ
หลงอดีตพวกหลงอดีต
หลงอดีตใช่ค่ะส่วนคุณสมพงษ์เนี่ยเวลาว่างๆก็เอาแผ่นเสียงมาเปิด ลั่นออฟฟิศเหมือนกัน
แผ่นเสียงนะแบบ turn ที่เปิดแผ่นเสียงแบบรุ่นเก่าเลยนะ
แผ่นเสียง รุ่นเก่าเลยทีนี้
หลงอดีตทั้งคู่
ออฟฟิศเราก็จะเต็มไปด้วยเสียงเพลงถ้าวันไหนมีเสียงเพลงเนี่ยน้องๆก็จะรู้ว่าแบบวันนี้เจ้านายอารมณ์ดี
คือ
ค่ะ
ถ้าสองผู้บริหารนี้เนี่ย ตั้งใจทำงานสักนิดหนึ่งทีวีทันเดอร์คงจะมีผลงานมากกว่านี้ <laughs> คือถ้าพี่แตงเป่าแซกน้อยลงกว่านี้นิดหรือว่าพี่สมพงษ์เล่นแผ่นน้อยลงกว่านี้สัก ผมว่าทีวีทันเดอร์จะมีผลงานเยอะขึ้นนะ
ใช่ค่ะคาดว่าจะเปิดละครได้ปีเป็น10เรื่อง
ใช่อันนี้ผมไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านะแต่ผมมองจากข้างนอกนะ
จะทำรายการได้อีกเป็น10 รายการ
ทำไมพี่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยพี่ไปฟังพี่แต่งมากเลยหรือเปล่าพี่แต่งเป่าหูพี่แบบถามจริง หลายคนก็สงสัยจริงๆนะ
ไม่ค่ะจริงๆหลายๆคนที่เชิญมาในคอนเสิร์ตนะเป็นอะไรที่เรารู้จักด้วย
ใช่
นะคะพี่ไม่ได้ตกรุ่นนะคะ
อืม
<laughs> ยังอยู่ในรุ่นยังรู้จักแล้วก็เห็นในความตั้งใจบอกว่าเป็นอะไรที่ คือเป็นความฝันด้วยว่าถ้าได้ทำอะไรดีๆนะคะ
อืม
ได้สร้างคอนเสิร์ตดีๆนะคะมีนักร้องดีๆมีนักดนตรีดีๆเนี่ยเราก็เชื่อว่าคอนเสิร์ตเราเนี่ย น่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือคิดจากสิ่งที่คิดว่าจะทำได้ดีก่อน
อื ม